สวัสดีค่ะ หลายๆคนถามมาว่า กิน Collagen Sakana Sakana Collagen เอ็กเทนตอนไหน ดีที่สุดเห็นผลที่สุด เราสามารถกินได้สอง สองเวลานะจ๊ะเลือกได้ก็คือก่อนนอนหรือไม่ก็กินตอนท้องว่างนะจ๊ะ แต่ส่วนส่วนตัวของเล็กนะ ชอบกินตอนท้องว่างจ้า เพราะว่าก่อนนอนอ่ะ เราค่อนข้างที่จะกินเยอะนิดนึง ก็เลยจะต้องกิน ตัวไฟเบอร์นะจ๊ะ ก็เลยจัดตอนท้องว่างเลยจ้า สองเม็ดตอนท้องว่างนะทุกคน อืม กินง่ายไม่คาวนะจ๊ะ